วันนี้แม่บ้านจะพามาทำปลาดุกย่าง ไม่ต้องง้อเตาถ่าน ย่างแบบนี้นะคะ ไม่คาว หอมอร่อย มาพร้อมกับน้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆเลยค่ะ เครื่องสำหรับหมักปลาและเครื่องปรุงรสนะคะ มีตามนี้เลยค่ะ แม่บ้านใช้ปลาดุกขนาดไซส์4ตัวโลค่ะ จำนวน 2 ตัว ขนาดไซส์นี้กำลังอร่อยค่ะ ใส่เกลือป่นประมาณ 1 ถุงค่ะ เราจะล้างด้วยเกลือค่ะ เกลือก็จะช่วยให้เมือกเขาออกดีค่ะ แล้วก็ไม่คาวค่ะ ถูให้ทั่วเลยค่ะ ใส่แป้งมันประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะค่ะ วันนี้มีผู้ช่วยค่ะ พ่อบ้านช่วยทำด้วยนะคะ ถูให้ทั่วทุกซอกทุกมุมเลยค่ะ แป้งมันก็จะช่วยดูดเอาเมือกคาวปลาออกมาค่ะ ถูให้ทั่วเลยค่ะ เปิดน้ำใส่และถูๆให้เมือกปลาออกค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะล้างน้ำ 3-4 น้ำให้หมดเมือกเลยค่ะ เรามาทำในส่วนของเครื่องหมักปลาค่ะ พริกไทยเม็ด ตำให้ละเอียดค่ะ รากผักชีใส่ลงไป ตำให้ละเอียดค่ะ ตะไคร้ซอยค่ะ กระเทียมจีนค่ะ ขมิ้น 1 แง่งเล็กค่ะ ช่วยเพิ่มสีให้เหลืองสวยค่ะ ตำเสร็จเรียบร้อย ตักใส่อ่างผสมค่ะ เกลือป่นค่ะ น้ำตาลปี๊บ หรือใครไม่มีใช้น้ำตาลทรายก็ได้ค่ะ น้ำมันหอยค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ซอสฝาเขียวค่ะ ใครจะใส่ผงนัวก็ไม่ว่ากันนะคะ ใส่ได้เลยค่ะ ผสมให้ส่วนผสมเข้ากันดีค่ะ นำปลาดุกลงคลุกเคล้ากับเครื่องปรุงค่ะ ถูๆแล้วก็ยัดๆตามซอกมุมนะคะ นำตะไคร้และใบมะกรูดมายัดที่ท้องของปลาค่ะ นี่ค่ะ ยัดให้เต็มท้องเลยค่ะ ทำทั้ง2ตัวเลยนะคะ เสร็จแล้วเราจะหมักทิ้งไว้ 1-2 ชั่วโมงค่ะ แม่บ้านใช้พลาสติกปิดไว้แบบนี้เลยค่ะ ครบเวลาแล้วนำไปย่างกันค่ะ จะใช้หม้ออบลมร้อนหรือหม้อทอดก็ได้เลยค่ะ แม่บ้านใช้หม้อทอดค่ะ อบที่อุณหภูมิ 160 องศา เป็นเวลา 20 นาทีค่ะ หม้อทอดของแต่ละบ้าน อุณหภูมิไม่เท่ากันนะคะ ต้องคอยดูด้วยค่ะ ครบเวลารอบแรกแล้วค่ะ เราก็นำมากลับด้านนะคะ แล้วนำเข้าอบอีกทีค่ะ ที่อุณหภูมิ 160 องศาเหมือนเดิม แต่ใช้เวลาเพียง 15 นาที ครบเวลาแล้วได้แบบนี้เลยค่ะ สุกเหลืองสวยเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปทำน้ำจิ้มแจ่วกันค่ะ ส่วนผสมของน้ำจิ้มแจ่วก็มีตามนี้เลยค่ะ ถ้าใครจดไม่ทันก็แชร์คลิปเก็บไว้ดูได้ค่ะ ใช้น้ำปลา 3 ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยน้ำตาลเคี่ยว ใครไม่มีก็ใช้น้ำตาลธรรมดาได้ค่ะ คนให้เข้ากันดี ใส่มะนาวลงไปค่ะ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะหรือครึ่งลูกนะคะ พริกป่นค่ะ ใครชอบเผ็ดก็เพิ่มได้ค่ะ หอมแดงซอย มะนาวหั่นเต๋า ผักชีฝรั่งซอยค่ะ ข้าวคั่วค่ะ ข้าวคั่วถ้าเราไม่ซื้อมาเราก็คั่วเองได้ค่ะ ใช้ข้าวเหนียวคั่วแล้วก็นำมาตำให้ละเอียด ข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าก็ได้ค่ะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ ชิมรสดูค่ะ ถ้ายังไม่ถูกใจก็เพิ่มเติมได้นะคะ ของแม่บ้านพอดีแล้วค่ะ แซ่บ กลืนน้ำลายนะคะ กลิ่นเปรี้ยวมะนาวมาเลยค่ะ เราก็จัดจานเสิร์ฟพร้อมกับปลาดุกหอมๆของเราค่ะ ปลาดุกหมักแบบนี้นะคะ ถึงเครื่องมากๆค่ะ หอม ไม่มีกลิ่นคาวเลยค่ะ ปกติแม่บ้านไม่กล้าซื้อกินค่ะ เพราะบางร้านเจอกลิ่นคาวค่ะ กินไม่ได้เลย บางร้านก็หอมอร่อย แม่บ้านก็เลยหาสูตรมาดูค่ะ สูตรนี้ใช้ได้จริงๆค่ะ กินกับน้ำจิ้มแจ่ว แซ่บมากๆค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ เมนูหน้าแม่บ้านจะทำลาบปลาดุกค่ะ รอดูกันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ เอาไว้พบกันคลิปหน้าเมนูหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ